ครับโค้งสุดท้ายนะครับฮานอยวันนี้นะครับฮานอยสามทับหนึ่งหนึ่งหกสี่นะครับ วันนี้มีเด่น ห้า หก นะครับห้ากับหกแล้วก็ วิ่งเจ็ดนะครับผม มี นี่นะครับ มีสี่ห้านะครับ สี่ห้าแล้วก็สี่เจ็ดนะครับ เจ็ดห้านะครับ เจ็ดห้าเจ็ดหกนะครับ แปดห้านะครับ แล้วก็แปดหกนะครับ แปดสี่นะครับระวังตัวเบิ้ลห้าห้านะครับ ห้าห้าหกหกแล้วก็เจ็ดเจ็ดนะครับผม แล้วก็เก้าเก้านะครับ ใครที่ชอบตัวไหนก็เล่นได้นะครับ จัดไปนะครับใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ที่ ผมชอบนะครับมีสี่ห้านะครับสี่ห้าแล้วก็ สี่ห้าแปดห้านะครับเน้นๆเจ็ดห้านะครับที่ ชอบนะครับ เจ็ดห้าเน้นๆนะครับ แล้วก็เลขเบิ้ลนี่ครับที่นี่นะครับระวังเบิ้ลหกหกนะครับเน้นเลยครับหกหกกับเก้าเก้าครับ ห้าห้าด้วยนะครับ วิ่งเจ็ดนะครับวิ่งเจ็ด ลอง วิ่งเจ็ดนะครับ โค้งสุดท้ายนะครับฮานอยสามทับ หนึ่งหนึ่งหกสี่นะครับผม ใครที่ชอบก็ จัดไปครับใคร ที่ไม่ชอบก็ผ่านครับผม ระวังเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลนะครับผม นี่นะครับเป็นเพียง เป็นเพียงการแนะแนวนะครับแนะนำนะครับ แนวทางนะครับเป็นแนวทางฮานอยนะครับ ไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันนะครับทุกชนิดนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับลองดูนะครับใครชอบก็ จัดไปครับใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับผมเป็นเพียงสูตรนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ ช่องคำผาน Channel ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ